โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบผมนายกล่องส้มคมเดิม วันนี้จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Kohana นะครับ เป็นเกมที่ผมเจอในเว็บนะ โอเค เราจะมาลองเล่นกันเลย มันเป็นเกมแนวแปลภาษานะ ผมจะพยายามแปลให้ได้นะ เสียงของอีกานั้นดัง กังวานจากฟากฟ้า แล้วก็มีแสงไฟแสงไฟจากดวงอาทิตย์เพียงเล็กน้อยที่ส่องลงมาใน ก้นหญ้าที่สูงสูงชะลูด ที่ล้อมรอบตัวฉันแล้วก็ ที่กำลังหลงป่าอยู่ในป่าแห่งนี้ ฉันจ้องมองไปที่เด็กสาวที่กำลังร้องไห้นั่งอยู่ข้างๆฉัน ฉันลูบหัวเธออย่างแผ่วเบา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ร้องไห้นะ อิโรอิโรฮะ ถ้าเกิดโค Komainu มาถึงแล้วก็พวกเราคงได้กลับบ้านแล้วแหละ เงี้เงี้ร้องไห้ Ren เออมันจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราเหรอ ฉันกลัว ที่นี่ก็เริ่มมืดแล้วอ่ะ ถ้าเกิดพวกปีศาจปีศาจร้ายโผล่มาแล้วกินกับพวกเราไปอ่ะ จะยังง่ายโดฮะ ฉันก็อยู่กับเธอยังไงล่ะ ไม่มีอะไรเกิด ไม่ไม่มีเรื่องแย่อะไรเกิดขึ้นหรอก ฉันแน่ใจเลยล่ะ แง่ตอนนั้น ผมก็ค่อนข้างตื่นตระหนกเช่นกันเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะผมที่เป็นมนุษย์ อยู่ในป่าของโยวไคแห่งนี้ กับผมอะก็แข็งแกร่งทำตัวแข็งแกร่งมากกว่าเธอนะ จริงเหรอเดนจะอยู่ข้างๆอิโรฮะเหรอแน่นอนฉันจะอยู่กับเธอไปตลอดเลย เพราะว่า เพราะพวกเราเป็นเพื่อนกันยังไงล่ะ เพื่อน ฉันฉันพยักหน้า ใช่ แล้วก็วิหารที่เป็นเพื่อนของอิโรฮะ ฉันจะอยู่กับเธอแล้วก็ปกป้องเธอเอง ในกลับไปที่ฉันยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ใน ตอนที่มันเป็นเพื่อนอยู่ ฉันมองเห็นดวงตาที่เป็นประกายของอิโรฮะ เธอปาดน้ำตาทิ้งไป กระแก้งกระแงงของเธอนั้น เออ her red cheek then point one of her finger แล้วเธอแก้มแดงแล้วก็ชี้นิ้วมาเล็กๆของเธอมาที่ฉัน พ่อฉันบอกว่ามนุษย์อะ ต้องต้องมีมีว่ามีสัญญานะ อืม เพราะงั้นเกี่ยวกับสัญญาได้ไหมอ่ะ ฉันดูที่นิ้วนิ้วนิ้วก้อยของเธอ โดยที่ไม่ ไม่คืออะไร แล้วฉันก็ เกี่ยวก้อยสัญญาไปฉันสัญญานะว่าฉันจะอยู่กับเธอไปตลอดอะอิโรฮะ เกิดเรียสกันเลย <laughs> มันเกิดมันคือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนใช่ไหมล่ะเพราะสัญญาของพวกเราอะแกว่า ทำไมมันถึงกลับทำไมถึงกลายเป็นอย่างนี้ไปได้อะ Komainu ฉันสัมผัสได้ถึงสิ่งที่กระแทกมาอย่างโอ้ยเยี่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 ย มีแรงสะเทือนไปที่ถนนโอ้ยเยี่ยดังมากดังมากพี่ มีปีศาจรูปร่างจิ้งจอกก็โผล่เข้ามาจากความมืด ไอ้นี่เงาสีดำนี้กำลังไล่ตามฉันมา ไหล่ของฉันรู้สึกเจ็บมากที่เหมือนจะโดนกอนที่เพราะว่ากูไปโดนกรงเล็บของมันทิ้งแคมเอาเข้ามา แล้วก็กรงหน้าของฉันนั้นเป็นสีขาวมีมีด เออมีกรงเล็บที่แหลมคมดังมีดนั้นกำลังจะเฉือนคอฉันอยู่ เร่ง จากข้างหลังโยไคนั้นฉันเห็น Komainu เริ่มเริ่มไล่คาถาไฟใส่ อืม และฉันก็ใช้พลังทั้งหมดที่มีเตะปัสสาวะประหลาดนั่นให้หนีออกไป ไม่กี่วิก่อนมาเงาสีดำนั้นก็รู้สึกเจ็บปวด เมื่อโดนไฟของโค Komainu แผดเผา ฉันงั้นลงจากพื้น มองจากระยะที่ปลอดภัย Komainu กำลังโจมตีแล้วก็ไล่ตามโยไคคนนั้นไป ฉันล้มลงแล้วก็ เริ่มที่จะหายใจ โอ้เยี่ย ตาของฉันนั้น เริ่มเริ่มรู้สึกถึงไอร้อนที่มาจากควันของ Komainu อืม ฉันของหายใจด้วยความโล่งอก หลังจากนั้น Komainu ก็ ก็ไล่ไอโยไคคนนั้นไป ในความมืดยามกราตรี ทำได้ดีมาก Komainu ฉันสรรเสริญโยไคที่เป็นรูปร่างหมา อืมแต่กูฆ่าเขาคงจะไม่ปลื้มเท่าไหร่ เป็นไรใช่ไหมเด้ง ได้เป็นไงบ้างอะ ฮ่าฮ่าตลกมากเลย มาสิขึ้นมา Komainu ช่วยให้ฉันนั้นยืนขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆเริ่มดมรอบตัวฉัน กูคาดจะหาอาการบาดเจ็บอะไรพวกนี้หลังจากนั้นเขาก็หยุดดม แล้วก็แสดงท่าที ง่ายๆที่เขาเจอว่าฉันปลอดภัยแล้วก็ไม่มีอะไร ฉันมองไปรอบๆหวังว่า มันคงจะไม่มีร่องรอยการจมร่องรอยความเสียหายที่หนักหนาจากการต่อสู้เมื่อกี้ โชคดีที่มีเพียงแค่เจกันเท่านั้นที่แตกแล้วก็ดอกไม้โดนเผาไป เฮ้ยนี่ฉันต้อง จัดการทำความสะอาดความวุ่นวายนี่แล้วก่อนจะเปิดร้านพรุ่งนี้แล้วเหรอเนี่ยขอบคุณมากเลยนะที่ไม่เผาอะไรไปมากกว่านี้อ่ะพี่ไม่เผาอะไรให้มันกลายเป็นฝุ่นมากอย่างเงี้ย ใช่ นั่นก็เป็นคำสาปของจิ้งจอกไงอ่ะ หัวใจฉันนั้นเก้งเป็นจังเก้งข้ามจังหวะ เมื่อ Komainu พูดถึงเรื่องนั้น จิ้งจอก อ่าใช่ เข้าไปข้างในเถอะ ก่อนที่ใครสักคนจะมาแล้วก็ถามถามพวกเราอ่ะ พวกเราต้องถามอาซุกิ อาอะไรเพื่อให้ช่วยฉันเพื่อช่วยฉันกำจัดความไวครั้งเนี้ย โอเคตอนนี้ฉันเหนื่อยมากเลยอ่ะ ฉันเดินเข้าไปเปิดประตูเรื่องเข้าไปในร้าน แต่ที่จริงก็เป็นบ้านของฉันนะแต่ว่าฉันก็รู้สึกว่า Komainu อ่ะไม่กลับฉันมาเขายังคงอยู่ตรงถนนนั้น Komainu ไม่เข้ามาเหรอ มันเป็นเขาที่โจมตีนายอ่ะนายรู้ใช่ไหม ฮะ อย่ากับแกล้งโง่เลยก็จิ้งจอกที่ที่จงแกแกแกก็รู้นี่ว่าจิ้งจอกที่จงแกแกเป็นใครอ่ะเล้ง ทำไมไงพูดอย่างนั้นอ่ะ ฉันจะบอกไง นายอ่ะไม่ควรปกป้องศัตรูของนายนะ เออคุณก็รู้นี่ว่าผมเกลียดจิ้งจอก เหมือนกันอ่ะทำไมผมก็ปกป้องพวกมันด้วยอ่ะ ฮะ ถ้าเกิดจริงแล้วก็ก็อย่าสร้างปัญหาให้มากกว่านี้สิ ฉันกัดริมฝีปากแง่ง ไม่พูดอะไรอีกแล้วแล้วฉันก็ปิดประตูไปที่ปิดประตูไปแต่ว่า ปากของเธอนั้นเร็วกว่ามือของฉัน นี่แก เดี๋ยวจริงเหรอยังคิดขิงเกี่ยวกับเธอคนนั้นอีกเหรอหืม เฮ้อแกกี่นะ ครั้งที่ก็รู้เกี่ยวว่าครอบครัวขึ้นเงินของเธอทำอะไรกับพวกที่พวกมันทำเอาไว้อะ เธอมันก็ยังติดอยู่ในหัวเธออยู่แล้วเหรอหืม ฉันกัดในฝากแง่งแล้วก็ กำบ้างฉันเหนื่อยแล้ว Komainu ฉันจะไม่คุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ตอนนี้ แล้วมันจะได้อะไรจากการปกป้องศัตรูอะฮะ ฉันไม่เข้าใจมุกเลยนะ เธอไม่ใช่ศัตรู ฉันฟิวฟิวฟิวขาดตอนที่ Komainu เรียกเรียกเกี่ยวกับเธอคนนั้น ฉันมองไปที่กลางเขา เห็นการที่การกัดสิงรออยู่ เขาทั้งรอให้ฉัน ตอบคำถามเกี่ยวกับเธอ ฉันพยายามที่จะแข็งแกร่งต่อหน้าเขานะแล้วก็ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าหัวใจของฉันแล้วก็จิตใจของฉันนั้นกำลังแกะสลายแล้วตอนนี้ เธอเธอเป็นเพื่อนฉัน ก็แค่เคย เธออะ เธอและครอบครัวของเธออะพยายามที่จะฆ่าแกเมื่อนานมาแล้วนะ นี่แกยังไม่ลืมด้วยใช่ไหมเนี่ยฮะ ผมกำกำบ้างแง่งแต่ว่าไม่มีอะไรออกมา ก็กิ้งคำเอาเอาไม่เมาไม่มีอะไรที่ผมจะพูดออกไปได้ ผมคิด ผมคิดไม่ถึงเลยว่าต้องจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไงอะ เรามองซึ่งกันและกัน ก่อนที่ Komainu จะถอนหายใจแล้วก็ แหงนหน้ามองขึ้นไปบนเหมือนหน้ามองดวงจันทร์ ให้พูดก่อนเถอะนะฉันจะอยู่เฝ้าคืนนี้ให้ละกันถ้าพวกมันมาโจมตีอีกรอบเนี่ย ไปไปพักซะ Ren แล้วก็ดูแลมือของแกให้ดีอ่ะ แกก็จำเป็นต้องใช้ไงวันพรุ่งนี้ไง จากนั้นเขาก็กระโดดขึ้นกำแพงที่สูงทะลุไปของร้าน แล้วก็มันเป็นมุมที่ดีเลยสำหรับการมองรอบๆ เออ แล้วขอฉันขอเตือนความจำแกไว้หน่อยนะ อย่าพยายามปิดไม่ว่าอะไรที่แกปิดซ่อนเอาไว้ไอ้จากฉันอ่ะ แกมีแกชอบคำนิสัยเสียก่อนเกี่ยวกับการของแกนะ รู้เลยไหม เพราะงั้นถ้าเกิดอยากจะทำแล้วก็ เขาไม่ดีล่ะ จะซ่อนอะไรก็ซ่อนให้มิดแล้วกัน และหลังจากที่เขาคนนั้นกลับไป กลับไปป้องกันฉันเกลียด ที่ไม่สามารถโต้แย้งอะไรกับเขาได้จริงๆกับฟันแง่ง ฉันจำได้ว่าพรุ่งนี้ฉันจะต้องวุ่นวุ่นวายแน่ๆ เพราะงั้นฉันจึงลากเท้าที่หนักแน่หนักของฉันนั้นเข้าไปที่ร้าน แล้วแล้วพยายามฝังความโกรธนี้ไว้ข้างในลึกๆซะ อือหือ ยินดีต้อนรับสู่โค Kohana ครับขอมีอะไรให้ช่วยไหมครับ Kohana เป็นร้านเก่าแก่นะใช้ที่ฉันสืบทอดมาจากครอบครัวของฉัน มันมีมาสี่รุ่นแล้วอยู่ด้วยกันในปีนี้แต่ว่าตอนนี้ก็มีแค่ฉันกับโค Komainu นะฉันเกิดโตที่นี่แล้วก็ Komainu เนี่ยก็ใช้ชีวิตมายาวนานกว่าฉันอีก ตั้งแต่ตอนที่ฉันยังเด็กนั้น พวกโยวไคหรือปีศาจเนี่ยก็ค่อนข้างก็มาแวะเวียนที่นี่บ่อยๆเพื่อมาซื้อของ ถึงงั้นฉันก็เป็นมนุษย์นะและฉันไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการพูดคุยกับพวกเขาหรือยุ่งกับพวกเขาหรอก พวกเขาบางทีก็ดูน่ากลัวนะแต่ว่าถ้าเกิดพวกคุณเข้าใจเขาแล้วก็มันก็ไม่กล้าจับมนุษย์เข้าไปหรอก และหนึ่งในนั้นก็เหมือนกับมนุษย์ มีจริง บางที่ดีก็ควรไม่ไปยุ่งกับเอ่อธุรกิจของคนอื่นอะไรพวกนี้อย่างนะ อ่ะหนุ่มน้อยเกิดมีอะไรหรือเปล่าแพ้งั้นเป็นอะไรล่ะหึ หนึ่งในโยไคงั้นได้พูดชี้ไปที่แผลที่มือของผมในตอนนั้น ผมอ่ะยุ่งกับการคุยอยู่ก็เลยไม่ทันสังเกตไปโอ้โอ้มันมันไม่มีอะไรครับก็แค่เอ่อผมซุ่มซ่ามในห้องครัวนิดนึงครับไม่มีอะไรครับ อ๋อเหรอแล้วจะใช้เวลาเท่าไหร่ เออเคอโคจี้จะระวังมากกว่านี้นะ ไม่มีอะไรก็ เป็นห่วงหรอกครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะจัดการทีหลังนะ เออนี่เป็นร้านค้าใช่ไหมเออ มันน่าจะมีอะไรสักอย่างนะเออฉันได้กลิ่นเหมือนจิ้งจอกเดี๋ยวร้ายเลยอ่ะ ก็ไหนอ่ะ ก็ไอ้ตัวนั้นไงที่เป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งโยไคอ่ะที่กลิ่นเหม็นๆหน่อยอ่ะ โอ้ยตายเถอะ กลุ่มนี้ก็ใครปกติงั้นก็ เขาชอบพวกเขาชอบแบบนินทาอะไรพวกนี้กันอยู่แล้วอะนะ อืม พวกเขาไม่ได้ชั่วร้ายหรอกแต่พวกเขาก็น่ารำคาญในบางวันอ่ะชอบมีสับสังเลยนะที่พวกเขาอ่ะกำลังพูดถึงเรื่องเนี้ยเรื่องที่ฉันไม่อยากได้ยินที่สุดในตอนนี้เลยอ่ะ อ่ะแฮะแฮะเอออยากได้อะไรหรือเปล่าครับขอก็ไงครับ อ้าวหนุ่มน้อยเออขงั้นก็ เออผู้คนบอกว่าร้านนี้มีกิ่งอะไรที่แปลกๆในตอนเช้านะเพราะฉะนั้นฉันอยากจะคุยเกี่ยวกับอืมภารกิจมันไฮโยนี่คืออะไรวะเมื่อกี้ไม่เข้าใจครับ น่าจะ ทำให้ฉันรู้สึกดีกับเพื่อนบ้านอะไรพวกนี้นะ ผมเงียบๆไปแล้วก็ น่าจะกำพันเลย มันเป็นมันใช่ไหมล่ะ ในหนึ่งคนที่โดนคำสาปมีที่แห่งนี้แล้วก็ หนึ่งในโยไค หนึ่งในโยไคนั้นมาดม ดมมือของผมที่แบบบาดเจ็บอยู่ แล้ว ผมลืมไปเลยว่ามันรู้สึกไม่สะดวกสบายยังไงที่เขาสร้างขึ้น ดมดม อ๋อฉันได้กิ่งจิ้งจอกจะจับแพ้ง่ายไง อ๋อหนุ่มน้อยความจริงก็คืออย่างนั้นเหรอ นั่นอ่ะเป็นจิ้งจอกที่ฆ่าครอบครัวของแกใช่ไหมล่ะหืมเออ มีบางอย่างนั้นเด้งขึ้นมาในที่ลำคอผม สมองของผมหนักมากลมหายใจของผมหมายความว่าผมหายใจติดขัดมาก กำปั้นกำแง่ง ผมอะพยายามที่จะห้ามตัวเองไม่ให้ต่อยไปพวกเขาแล้วก็กระโจนใส่พวกเขาไปแต่ว่า มันยากอะ ทำไมพวกเขาถึงทำให้ผมนึกถึงเรื่องนั้นอะ โอเค พวกมัน ไปก็งานได้พวกบ้าพวกนั้นอะกลับบ้านไปแล้ว พวกมีงานต้องทำนะ แต่ที่นี่อันนี้ก็คือเออของที่ลาคุกันสั่งไว้อะโอเคไปไป โยไคที่ ที่ฟุกคุยซุบซิบกันดูรำคาญแต่ว่าผมไม่สนใจหรอกนะฉันไม่อยากเสียเวลากับพวกเขาอีกแล้วอ่ะ เป็นเวลาใช่ไหมเด็ง อ่ะขอบคุณนะเคยงายมาใกล้คันเวลาพอดีเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าอย่างนั้นไปอืม ลูกค้าคนสุดท้ายงั้นจับไปแล้วแล้วก็จากนั้นผมก็ปิดร้านซะ อาซุกิอะไรช่วยผมทำความสะอาดที่ร้านนี้ แล้วผมก็กลับไปที่ห้องครัวเตรียมเตรียมทำถั่วแดงแล้วก็ อะไรพวกนี้ไป แล้วที่ผมล้างถั่วแดงนั้น ผมก็เห็นปฏิทินไว้เขียนไว้ว่าตุลาคมที่ยี่สิบแปด มันเป็นวันที่ปิด The gate is closed น่าจะเป็นวันร้านปิดครับ โอ้ งานงานก็ดีมากเลยนะวันนี้อ่ะเล้ง เออผมอ่าฉันผมก็มีคนช่วยเหลือผมเยอะ มันก็ใกล้ถึงเวลาแล้วใช่ไหมล่ะหืม Komainu มองจ้องมองแล้วก็กากิทิงแล้วก็ผงกหัว มันก็เป็นเวลาห้าปีแล้ว และฉันและฉันก็เริ่มคิดว่ามันถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจสำหรับพวกเราแล้วนะ มือผมหยุดหยุดหยุดขยับทันทีตามผมงั้น เอ้ย ตัดสินใจอะไรอ่ะ เล้งอย่าทำให้มันยากมากเลยการสัญญากับครอบครัวที่จะปกป้องชีวิตของแกแล้วก็ร้านค้างี้แล้วนี่ งั้นอ่ะทำไมไง That's why we need to do something before งั้นอ่ะพวกเราก็เลยต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่เรื่องนี้มันจะแย่ลงนะ ผมเอาผ้าไปเช็ดกับผ้าเช็ดมือแล้วก็ ปามันทิ้งอย่างแรงด้วยความโกรธ ที่อยู่ข้างใน มองผมนะโคไวงุผมยังมีชีวิตอยู่ผมยังหายใจอยู่โอเคผมไม่เป็นไรเพราะงั้นหยุดมโน พวกเราไม่เป็นไร แค่ตอนนี้นะ เพราะจิ้งจอกอ่ะการทำร้ายพวกเราเลง พวกเขาอ่ะขี้ขลาดแต่ว่าในตอนที่พวกมันคิดจะทำอะไรสักอย่างอ่ะ มันก็มีพลังมากพอที่จะทำสิ่งนั้นนะเข้าใจไหม ไอ้แผลที่ไงรับที่มือได้รับที่มือกับคออ่ะพิสูจน์แล้ว ว่ามันจะไม่หยุดจนกว่าแกจะตายหืม ฉันกำกำบ้านแง่งความโกรธงั้น ฉันไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากเอากลับคืนไปคุณไมโง่งั้นพูดถูกแล้ว จิ้งจอกอะโจมตีพวกเราแต่ว่าการโจมตีงั้นก็มากขึ้นแล้วก็บถี่ขึ้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ฉันอะเคารพในความปรารถนาของแกที่จะเป็นมิตร ที่จะ แกแขก เพราะว่าแกสนใจผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมอะฮันฮันโยเกอร์ น่าจะมาจากไอ้นี่มั้งไอโยไคแบบครึ่งกู้ครึ่งโยไคอะไรเงี้ย แต่ว่านั่นก็ไม่ไม่ช่วยอะไรหรอก พ่อแม่ของนายมันเป็นวันครบรอบพ่อแม่ของนายตายนะจะมาอีกสองวันนี้ และถึงตอนนั้น ฉัน แอนไอวิวนี่สเก ฮะสเกซิลแล้วฉันก็จะอยู่ถึงแค่ตอนนั้นของนั้นแค่นั้นแหละถ้าเกิดจิ้งจอกมาโจมตีอีกแล้วก็ก็คงจบสิ้นเลยนะ คือนายทำอย่างนั้นไม่ได้นะ ฉันจะล้มเหลวในการปกป้องฉันล้มเหลวในการปกป้องครอบครัวของนายเมื่อห้าปีก่อนและฉันจะไม่ทำผิดพลาดอีกครั้งหนึ่ง ฉันก็วนเกี่ยวกับแกเกี่ยวกับนายนะเรง ฉันรู้ว่า ฉันรู้ดีเลยแหละว่ามึงต้องผ่านอะไรกับการตายมึงก็ผ่านอะไรมามากกับการตายของครอบครัวของนายอ่ะ ฉันไม่อยากให้ผมเนี้ยเกิดมาซ้ำรอยล้างพังไปนะ ไฟของโคเวงูงั้นโกอะไรงี้เรืองแสงได้อันตรายมาก รู้รู้เหมือนเขาจะโกรธแล้วก็รู้สึกผิดข้างในจิตใจของเขาทำให้เขากลายเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็จากไป โคเวงูงั้นเตือนผมเกี่ยวกับ เมื่อก่อนที่ผมหลับ ขอบคุณมากเลยนะ ทำให้ผมผมไม่สามารถทำจิตใจให้สงบได้เลยอ่ะ ผมจะมองดวงจันทร์ข้างนอก ผมต้องการทำให้ใจใจผมสงบงั้นแต่ว่า Komainu งั้น คิดใจที่จะจบเรื่องนี้กับเอ่อจิ้งจอกงั้น และงั้นก็จะเกิดขึ้น บางที่จริงแล้วมันมีโศกนาฏกรรมเกี่ยวกับเอ่อพวกครอบครัวผมนะสู้การต่อสู้ระหว่างโยวไค มันไม่ใช่สิ่งที่ ไม่ปกติหรอกมันเป็นค่อนข้างน่าเกลียดเลยแต่ว่าฉันผมไม่รู้อ่ะ คือผมก็คิดว่า พวกเราควรจะแบบเออเป็นมิตรกับจิ้งจอกอะไรพวกนี้ได้บางทีพวก มันอาจจะแบบมีเอออะไรวะความสงบสุขเมื่อก่อนหน้านี้เมื่อกี่ปีก่อน ถ้าเราย้อนกลับไป เฮ้ยฉันทำได้แล้วเฮ้ เดี๋ยวนะโอ้เหลง แมงจูของเธอสวยมากเลยอ่ะ มันดูเหมือนของพ่อเธอเลยอ่ะ ฮะขอบคุณนะ ของเธอก็สวยเหมือนกัน แมงจูของเธออ่ะมันทั้งนุ่มแล้วก็กลมมากเลยอ่ะ อืม ฉันก็ตั้งใจทำหลายรอบแล้วนะแต่ว่าเธอทำได้ดีกว่าของที่ฉันทำครั้งแรกอีกนะ เด็กหญิงหูจิ้งจอกนั้น ยิ้มกว้างจังแล้วหุบหัว แก้มของเธอเรืองสีชมสีชมพู ผมมองไปที่เธอแล้วก็ไม่ คูเฮลบัต คือผมมองไปที่เธอนะแล้วก็หยุดคิดไม่ได้เลยว่าเธอน่ารักนะ พ่อของผมบอกสอนผมเสมอว่าให้ระวังดีๆนะเกี่ยวกับโยไคอ่ะ แต่ว่าผมก็ชอบอยู่รอบๆกับอยู่ใกล้ๆกับอิโรฮานะ รอยยิ้มของเธอนั้นทำให้ผม มาละลายความเหนื่อยล้าของผมจากของวันจากการฝึกไปได้เลยอ่ะ แต่ว่าฉันก็รู้สึกว่าเลงอ่ะแตกต่างจากฉันแล้วก็คุณลุงนะฉันไม่รู้สิฉันก็รู้สึกอบอุ่นอ่ะแล้วก็ฉันรู้สึกว่า ความใจดีของเลงอ่ะมัน ไว้นี่ฉันรู้สึกว่าบางจูพวกเนี้ยมันมีความใจดีของเลงกับความตั้งใจของเลงผสมอยู่อ่ะ จริงเหรอแต่ว่า เธอชอบมันหรือเปล่าอ่ะ โอ้ฉันรักมึงเลยอ่ะเด้งฉันคิดว่าการทำงานของเด้งอ่ะดีที่สุดแล้ว อ่ะถ้างั้นถ้างั้นฉันก็จะทำงานให้หนักนะ และฉันก็จะทำให้เธอด้วยอืม ฉันยิ้มให้กับ ช่วงทรงจำที่แสงหอมหวานนั่น ฉันคิดว่ามันเป็นครั้งแรกนะที่ฉันตัดสินใจที่จะทำงานเนี้ย ทำเกี่ยวกับพวกอาหารอะไรพวกนี้ เพราะงั้นฉันก็ ทำเพื่อให้อิโรฮะ ช่วงวัยเด็กของผมนั้น กับเธอนั้นค่อนข้างสนุกเลยอิโรฮานั้นมาหาผมค่อนข้างบ่อยแล้วพวกเราก็เล่นรอบๆหมู่บ้านนี้ไม่รอบนี้โดยที่ไม่รู้สึกกังวลอะไร เธอก็เหมือนกับน้องสาวของผม ที่ผมไม่เคยมีมาก่อนอ่ะ ฉันประหลาดใจจังเลยว่าตั้งแต่ตอนนั้นตอนที่แยกพวกเรา พวกเราชินกับการใช้ชีวิตด้วยกันไปแล้วไม่ว่าอะไรก็ตามอยู่ดีๆในวันหนึ่ง ผมก็สังเกตว่า ดวงตาของเธอนั้นเริ่มมืดมนลง แล้วอย่างนั้นพวกเราก็หยุดคุยกันเลย ผมจำได้ว่า พวกโยไคอ่ะพูดคุยกับเธอ ว่าเธอนั้นเป็นลูกครึ่ง และเธอจะจะนำปัญหามาสู่ครอบครัวของพวกเราได้ เอาดิช่างแม่งดิ พวกเขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับอิโรฮาแล้วก็ สิ่งที่เธอเจอกับตระกูลของจิ้งจอกอ่ะ ฉันฉันเชื่อกูเธอนะ ฉันอยากที่จะทำอย่างนั้น ฉันเชื่อว่าเธออ่ะไม่ใช่คนที่เลวร้ายเว้ย แล้วฉันก็เชื่อว่าเธอมีหมซ่อนอยู่ข้างในการกระทำของเธออ่ะ ฉันอยากที่จะได้ยินมันจากเธอนะ ตอนที่ทุกอย่างจะแย่ลงฉันต้องทำอะไรสักอย่างฉันอยากที่จะคุยกับเธอ ห้องครัวยังว่างเปล่า ฉันเอาส่วนผสมออกไปหมดแล้ว ให้เหลือพอที่จะทำสักอย่างหนึ่ง ฉันมองไปที่ตรงนั้นสักพัก แล้วก็นึกถึงว่าฉันจะทำอะไรดี ฉันจำได้ว่าเมื่อนานมาแล้วอิโรฮะบอกกับฉันว่า โฮคาโฮคาโล on the street โฮคาโลอ๋อเฮ้ย จี้มาบอกด้วยเหรอ A small ซิงโกอ๋อโฮโลแคนวีฟาวลาด โลเคทไซฮูเวอร์ชิพคามิแอน เหมือนเป็นไอ้นี่เหรอเหมือนเป็นศาลเจ้าเล็กๆอ๋อศาลเจ้าเล็กๆกรุงสตรีทกรุงถนน อาจจะล้างถ้าเกิดเอาความนั้น ที่ไอ้พุทซัมวอฟเฟอร์แกรีวิวคำนี้ถ้าเกิดฉันเอาอะไรสักอย่างอะเอาของเซ่นไหว้ไปให้เธอเธอก็จะมาหาฉัน โง่จังเลยนะฉันไม่แน่ใจเลยว่ามันจะได้ผลน่ะแต่ว่าฉันก็ไม่รู้แล้วว่า จะทำยังไงเพื่อกี่ก่อเธออะ และถ้าเกิดฉันไม่คุยกับเธอตอนนี้ก็ มันคงมีบางอย่าง อืม ถ้าเกิดพวกเราสามารถหยุดการงองเรื่องนี้ระหว่าง Komainu กับอิโรฮะได้ฉันจะยอมทำทุกอย่างเลยนะ ฉันปิดตาลงแล้วก็คิดว่า คงถึงเวลาแล้ว บางทีฉันควรที่จะแก้ไขความสัมพันธ์ที่พังลงนี้ แล้วก็ทำให้ฉันนึกถึงอิโรฮะในสมัยที่พวกเรายังเป็นเด็กอยู่ อันนี้ว่าอืม ซากุระโมจิมันเป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันทำด้วยกันกับเธออะ ฉันใช้สิ่งนี้กับเธอตอนที่เธอยังเป็นเด็กนะฉันเคยชอบให้ทำให้ทำให้กิน ฉันหวังว่าด้วยสิ่งนี้ ฮิโรฮะจะจดจำความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกเราได้นะ อืม เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยผมลืม save ชิบหายละ อ่า มี save กี่ save save ไปสอง save อันนี้ไปสายงานแล้วกันโอเค เรียบร้อยแล้ว ผมใส่ความหวังและความทรงจำออกไปหวังว่าเธอจะยอมรับมันนะ โอเคครับ ผมขอพักไว้เก็บเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับถ้าสนใจผมก็จะกลับมาแปลก่อนเนาะโอเคไว้เจอกันครับ part หน้าครับสวัสดีครับ